สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Grip Zone ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของโลกยานยนต์ไว้ให้คุณครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถใหม่ทดสอบจริง หรือเปรียบเทียบรุ่นยอดนิยม ถ้าคุณชอบรถเหมือนเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถ เอส ยู วี รุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก นี่คือ Nissan Terra ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะที่พร้อมลุยและความสะดวกสบายสำหรับทุกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Terra ใหม่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่บึกบึนแต่ยังคงความหรูหราไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้าถูกปรับดีไซน์ใหม่ด้วยกระจังหน้า V-Motion ที่ใหญ่และโดดเด่นมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวให้ความรู้สึกทันสมัย ไฟ daylight แบบเส้นคมชัดช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ไฟท้ายเองก็เปลี่ยนใหม่ให้มีมิติและเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมซุ้มล้อที่เสริมความแข็งแกร่ง ช่วยเสริมบุคลิกให้ Terra ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย เปิดประตูเข้าไปภายในจะพบกับห้องโดยสารที่มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เบาะหนังคุณภาพสูงเสริมด้วยวัสดุนุ่มพิเศษบริเวณแผงคอนโซลและที่พักแขน เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมในทุกการสัมผัส คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมแสดงข้อมูลได้หลากหลายเช่นระบบช่วยขับระบบนำทางและสถานะของรถทั้งหมดข้างๆกันมีระบบเครื่องเสียงจาก BOSE แบบรอบทิศทางที่ให้เสียงคมชัดลึกเติมเต็มบรรยากาศในห้องโดยสารให้รู้สึกเหมือนอยู่ในโรงหนังส่วนตัว ภายในยังคงจุดเด่นเรื่องความกว้างขวาง โดย Terra ใหม่ยังคงมีเบาะนั่ง สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนพร้อมช่องแอร์สำหรับทุกแถวและการออกแบบพื้นที่เก็บสัมภาระที่ยืดหยุ่น เบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างสะดวก มาดูที่สมรรถนะกันบ้างครับ Terra สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรพัฒนาใหม่ให้มีพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ให้นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือเส้นทางลื่นไถลก็มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ การขับขี่นุ่มนวลขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน ทั้งจากระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ การเก็บเสียงในห้องโดยสารที่ดีขึ้น และพวงมาลัยที่ตอบสนองแม่นยำขึ้น ทำให้ Terra ขับง่ายทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันครับ Terra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูง ไม่ว่าจะเป็น ProPilot Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่แสดงภาพแบบ สาม ดี เสริมความมั่นใจในทุกจังหวะ สิ่งที่น่าประทับใจคือนิสสันสามารถพัฒนา Terra ให้เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานครอบครัว และคนที่รักการเดินทางผจญภัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะใช้เป็นรถในชีวิตประจำวัน หรือออกทริปนอกเมืองในวันหยุด Terra ใหม่ก็พร้อมไปกับคุณเสมอ สรุปแล้ว Nissan Terra ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การ minor change เล็กน้อย แต่นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความสะดวกสบายที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแข็งแกร่งหรูหราและมีฟีเจอร์ครบในราคาไม่เวอร์ Nissan Terra คันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหา ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้กับพวกเราชาว GripZone ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดยังไงกับ Terra ใหม่คิดว่ามันท้าชนกับ Fortuner หรือ MU-X ได้ไหม แล้วคุณเลือกคันไหน เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวจัดเต็มแบบไม่มีอวยจาก GripZone ที่นี่ที่เดียวครับ แล้วอย่าลืมครับขับให้มีสไตล์ แต่ต้องเกาะถนนให้แน่น กับพวกเราที่ GripZone